บ่วงมุลลาบทที่ 14.2 เท้าเล็กของใครบางคนกำลังเหยียบต้นหญ้า กิ่งไม้ เศษใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ด้านข้าง พยายามย่างเท้าให้เกิดเสียงเบาที่สุด รอยยิ้มเหยียดหยันขึ้นมาทันที ดวงตาวาววับด้วยประกายตากร้าว มองคนที่ยืนหันหลังให้ และหันหน้าไปทางคลองขนาดใหญ่ แววตามุ่งร้าย พุ่งตรงไปยังสัสฉัตรทันที ร่างสูงของปราบภัย ยิ้มในหน้า ยามที่คิดถึงสัสฉัตรยายหนูบัว มักจะทำให้เขายิ้มได้เสมอ มือหนาเปิดประตูห้องทำงานออกกว้าง สายตามองไปยังรูปขนาดใหญ่ของคุณแก้วบุหงาตรงหน้า พลางปราบภัยต้องชะงัก เมื่อเสียงหนึ่งแว่วดังเข้ามา แม่บัวกำลังจะมีภัย แม่บัวจะมีภัย ปราบภัย หมุนกายมองไปรอบด้าน คิ้วหนาย่นเข้าหากัน เสียงนั่นคืออะไร หูเขาแว่วไปหรือไม่ คุณพี่รีบไปช่วยแม่บัวเร็วเข้าเถิด แม่บัวกำลังจะมีภัย ในหน้าที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มองภาพถ่ายตรงหน้าก่อนจะนึกถึงคำพูดนั้นออก ปราบภัยรีบวิ่งออกจากห้องทำงานโดยเร็ว ใบหน้าคมเข้ม ฉายแววหวาดหวั่นกังวลไม่น้อย ย่าทวดครับ ช่วยหนูบัวด้วยนะครับ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ปราบภัยนึกภาวนาอยู่ในใจ ในขณะที่วิ่งลงไปยังสวนหย่อมที่สัสฉัตรกำลังทำงานอยู่ เวลาสำหรับปราบภัยในตอนนี้ช่างยาวนานเหลือเกิน เขาอยากบินหายวับไปกับตาได้จริงๆ และเวลานั้นก็เป็นเวลาเดียวกับที่กมลวกรถกลับมาอีกครั้ง เพราะลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ใต้ต้นไม้ใกล้ๆแถวนั้น และสิ่งที่กมลเห็นทำให้หัวใจของชายหนุ่มหล่นร่วงไปกองแทบเท้า ดวงตาเบิกกว้าง ปากตะโกนเรียกสัสฉัตรดังลั่น บัวระวัง เสียงของกมลทำให้สัสฉัตรหันขวับกลับมามองอย่างตกใจ เป็นเวลาเดียวกับที่มือของใครบางคนผลักอกของเธอออกไปอย่างแรง ดวงตาของสัสฉัตรเบิกกว้าง มองคนตรงหน้าอย่างคาดไม่ถึง เกลียวแก้วทำเช่นนี้กับเธอทำไม เธอทำอะไรให้หญิงสาวคนนั้นเจ็บช้ำ หรือเสียใจ ถึงขนาดต้องฆ่าแกงกันเช่นนี้ด้วย ร่างบางของสัสชัดเวิ้งว้างกลางอากาศเพียงพริบตาเสียงตูมใหญ่ก็ดังขึ้นร่างของเธอจมดิ่งลงใต้น้ำทันทีมือเล็กพยายามตะเกียกตะกายช่วยเหลือตัวเองแต่ด้วยความที่ว่ายน้ำไม่เป็นทำให้เธอไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรร่างกายของเธอถึงจะลอยประคองน้ำได้ดวงตากลมโตเหลือกขึ้นริมฝีปากอ้าค้างเมื่ออากาศในน้ำไม่เหลือให้เธอสูดอีกต่อไป บัวหนูบัวทั้งกมลและปราบภัยตะโกนเรียกสัสชัดเสียงหลงดวงตาของปราบภัยเบิกกว้างและตอนนั้นนั่นเองภาพบางอย่างก็ซ้อนทับขึ้นมาในมโนนึกของเขาเหมือนกับว่าเขาเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนหัวใจของปราบภัยจมดิ่งลงใต้เหวร่างสูงชะงักหยุดวิ่งทันทีเมื่อภาพในอดีตแวบเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้งภาพในตอนนั้นคุณแก้วบุหงากรีดร้องออกมาเสียงดังด้วยความตกใจจนขุนปราบพันศึกต้องวิ่งกลับมายังที่เกิดเหตุและสิ่งที่ทำให้หัวใจของท่านขุนหนุ่มหลุดจากขั้วก็คือภาพที่บัวบุหรงกำลังจมดิ่งอยู่ในแม่น้ำปราบภัยพยายามสลัดภาพเหล่านั้นออกวิ่งไปยังศาลาริมน้ำอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับกมลที่วิ่งไปยังจุดเกิดเหตุอย่างไม่คิดชีวิตผลักร่างบางของเกลียวแก้วที่ยืนอึ้งตกใจกับการกระทำของตัวเองไปสุดมือจนหญิงสาวล้มลงนั่งหมดแรงอยู่เช่นนั้นไม่กระดิกหรือขยับตัวแม้แต่นิดดวงตาหวาดหวั่นมองมือตัวเองอย่างไม่เชื่อสายตาในขณะที่กมลกระโดดลงน้ำทันทีตามติดด้วยปราบภัยเสียงเอะอะที่เกิดขึ้นทำให้คนงานหลายคนวิ่งมาดูพอเห็นเหตุการณ์ก็สีหน้าตกใจด้วยกันทุกคนร่างบางที่ลอยคว้างไร้น้ำหนักในคลองลึกหยุดการเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือตัวเองเมื่อสติสัมปชัญญะอันน้อยนิดเริ่มจะหลุดลอยดวงตาที่เปิดกว้างเมื่อสักครู่ค่อยๆหรี่ลงก่อนจะปิดลงในที่สุดมือเล็กที่กางออกช่วยเหลือตัวเองลอยคว้างทั้งสองข้างแม่บัวแม่บัวเสียงหนึ่งเรียกลอยเข้ามาในมโนนึกสุดท้ายของสัสชัดภาพแก้วบุหงาร้องเรียกเธอจนสุดเสียงหยาดน้ำตาไหลรินอาบสองแก้มแม่บัวใครก็ได้ช่วยแม่บัวทีแก้วบุหงาร้องออกมาอย่างสุดเสียงดวงตาเบิกกว้างมองจุดที่ร่างบัวบุหรงจมหายไปต่อหน้าต่อตาด้วยความตกใจสุดชีวิตมือเล็กสั่นสะท้านจนจับกริดไว้ไม่ไหวปล่อยให้มันหล่นลงพื้นจนกระเด็นไปอีกทางหนึ่งเกิดอันใดขึ้นหรือน้องแก้วบุหงา ขุนปราบพันศึกวิ่งหน้าตาตื่นมาทีเดียว เขาเดินกลับออกไปแล้ว แต่ได้ยินเสียงร้องของแก้วบุหงา นึกว่ากำลังจะเกิดเหตุร้ายในเรือนของคุณพระบรรพต เพราะว่าคุณพระบรรพตยังไม่กลับ และคุณหญิงพวงผกาก็ถือศีลอยู่ที่วัด แต่พอเห็นสีหน้าตกใจสุดขีด และหยาดน้ำตานองหน้าของแก้วบุหงาแล้ว หัวใจของท่านขุนหล่นร่วงลงเท้าแทบทันที เช่นเดียวกับพวกบ่าวไพร่ต่างวิ่งกรูกันเข้ามา ด้วยนึกว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นกับแม่นายของตัวเอง แม่บัว แม่บัวเจ้าค่ะ เสียงสะอื้นหักของแก้วบุหงา ยิ่งทำให้ขุนปราบพันศึก ใบหน้าซีดเผือด ตะคอกใส่แก้วบุหงาเสียงดังอย่างลืมตัว เพราะกลัวอันตรายจากถึงหญิงสาวอันเป็นที่รัก แม่บัวทำไม แม่บัวเป็นอะไร แก้วบุหงาเจ้าพูดออกมาประเดี๋ยวนี้ มือสั่นระริกของแก้วบุหงาชี้ไปยังลำคลองด้านหน้าทันที ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนคนเป็นไข้จับสั่น แม่บัวจมน้ำเจ้าค่ะ เพียงเท่านั้นเลือดในกายของขุนปราบพันศึกหลุดลงทันที ดวงตาคมกริบเบิกกว้าง มองไปยังท้องน้ำตรงหน้าด้วยความตกใจ ใบหน้าคมเข้มซีดเผือดทันที ดาบที่อยู่ในมือถูกโยนอย่างไม่รู้ทิศทาง ก่อนที่ร่างสูงจะกระโจนโดดลงไปในน้ำ ดำดิ่งลึกลงไป กวาดสายตามองหญิงอันเป็นที่รัก หัวใจแทบขาดรอน บ่าวผู้ชายอีกหลายคนกระโดดตามลงไปเช่นเดียวกัน ต่างดำผุดดำว่ายสลับกันขึ้นมาสูดอากาศ แต่ก็ไม่มีใครเห็นขุนปราบพันศึกขึ้นมาหายใจสักคนเดียว แก้วบุหงาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นไม้อย่างไม่มีเรี่ยวแรง ร่างบางสะอื้นให้อย่างเจ็บปวด สายตามองไปยังจุดที่บัวบุหรงจมหายไป พร่ำพูดกับตัวเองอย่างไร้สติ อย่าเป็นอะไรนะแม่บัว อย่าเป็นอะไร เจ้ากำลังทำให้พี่เกลียดตัวเอง พี่ขอโทษ ประโยคนั้นทวนไปทวนมาหลายสิบรอบ หยาดน้ำตาก็ยังคงไหลรินอาบสองแก้ม ดวงตาเหม่อลอยอย่างไร้จุดหมาย ไม่ต่างจากร่างหนาของขุนปราบพันศึก ที่พยายามกวาดสายตาหาหญิงคนรัก โดยไม่ขึ้นไปหายใจด้านบน เพราะกลัวว่าจะไม่เห็นบัวบุหรง กลัวว่าจะช่วยบัวบุหรงไม่ได้ ดวงใจของท่านขุนหนุ่มปวดร้าวไปทั้งดวง ยิ่งดำลึกสักเท่าไหร่ ยิ่งไร้วี่แววของหลานสาวของคุณพระบรรพต ขุนปราบพันศึกพยายามอดกลั้นใต้น้ำให้มากที่สุด แต่ตอนนี้เขากำลังจะทนไม่ไหว ทันใดนั้นหัวใจของท่านขุนหนุ่มไหววาบขึ้นมา อย่างสุดแรง สายตามองฝ่าผืนน้ำ เห็นร่างบางหลับตาพริ้ม นิ่งของบัวบุหรง ท่านขุนรีบว่ายไปหาหญิงสาวทันควัน มือหนาเขย่าร่างบางของบัวบุหรง ดวงตาของท่านขุนหนุ่มเบิกกว้าง อย่างไม่เชื่อสายตา มือก็ยังเขย่าร่างบางอยู่เช่นนั้น หมายจะเรียกสติของหญิงสาวให้คืนมา แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้ว ดวงตาปวดร้าวของขุนปราบพันศึก มองหญิงคนรัก หัวใจแทบขาดรอน วงแขนคว้าร่างนุ่มนิ่มไร้น้ำหนักของบัวบุหรงมากอดไว้แน่น น้ำตาของชายชาติทหารไหลอาบสองแก้ม ละลายไปกับสายน้ำ จรดริมฝีปากเย็นชืดของตัวเองกับหน้าผากเย็นเฉียบ ไร้ความอุ่นของบัวบุหรง เปลือกตาหนาปิดลง หยาดน้ำตาไหลรินออกมาอีกครั้ง พี่จักไม่ยอมให้เจ้าหนีพี่ไปคนเดียวหรอกแม่บัว พี่จักไปกับเจ้าด้วย รอพี่อีกประเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จักไปอยู่กับเจ้าแล้ว ใบหน้าคมเข้มของขุนปราบพันศึก ซบแนบชิดใบหน้าซีดเผือดของบัวบุหรงแน่น วงแขนแข็งแรง อบรัดร่างบางไว้แน่นเช่นเดียวกัน ตอนนี้เขากำลังทรมาน ร่างกายต้องการอากาศเพื่อหายใจ เขากำลังจะได้ไปอยู่กับบัวบุหรงแล้ว คราวนี้จะไม่มีใครพรากให้จากกันได้อีก เปลือกตาหนาพยายามลืมขึ้นอีกครั้ง อยากมองหน้าหญิงคนรักอีกสักหน แต่สิ่งที่ท่านขุนปราบพันศึกเห็นในยามนี้ก็คือ แม่ดอกบัวดอกงามกำลังยืนอยู่ท่ามกลางแสงเจิดจ้าของอะไรบางอย่าง เขาก็ไม่อาจจะบอกได้ รอยยิ้มหวานของบัวบุหรงทำให้ท่านขุนหนุ่มต้องยิ้มส่งตอบกลับไป มือเล็กยื่นมาตรงหน้าราวกับรอคอย มือหนาของขุนปราบพันศึกยื่นไปด้านหน้าเช่นเดียวกัน เพียงแค่มือของทั้งคู่ได้สัมผัสและกอบกุมกันไว้แน่น แสงสว่างตรงหน้าก็โอบร่างของทั้งคู่เอาไว้ ขุนปราบพันศึกกับบัวบุหรงหันไปมองร่างของตัวเองที่กอดกันแน่น ในเวลานั้นเงาดำรูปคนกำลังดำดิ่งตรงไปด้านล่าง สองหนุ่มสาวกอดกันแน่น ขุนปราบพันศึกสบตาหวานของบัวบุหรงอีกครั้ง ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างสุขใจ ก่อนจะหายไปกับแสงสว่างจ้านั่น และแสงสว่างจ้านั่นเองที่ทำให้สัสฉัตรสะดุ้งเฮือกขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาเบิกกว้าง พยายามดิ้นรนหาอากาศหายใจให้กับตัวเอง ดวงตาของบัวบุหรงเบิกขึ้น เมื่อสายตาของเธอเห็นเงาของผู้หญิงที่เธอเคยฝันเห็นอยู่ทุกค่ำคืนวัน พี่มาช่วยเจ้าแล้ว ไม่ต้องกลัวนะแม่บัว ในตอนนั้นศศฉัตรแทบไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองหายใจได้อย่างไร ณ ตอนนั้นราวกับอากาศที่เธอใช้สูดหายใจปลอดโปร่งโล่งสบายใต้น้ำนั่น พี่ทนทุกข์มานานนัก เพียงเพื่อรอได้เจอเจ้าอีกครั้ง อยากขอโทษเจ้า บอกเจ้าว่าพี่เสียใจ พี่ไม่ได้เกลียดเจ้าหรอกนะแม่บัว ความรักมันทำให้พี่หน้ามืดตาบอด เห็นผิดเป็นชอบ ตั้งแต่เกิดมา พี่ไม่เคยถูกแบ่งปันความรัก เจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่ รักและเอ็นดูพี่เพียงผู้เดียว แต่พอมีเจ้าเข้ามา ความรักที่พี่เคยได้กลับเลือนหายไป พี่คิดเสมอว่ามันเป็นเพราะเจ้าที่ฉกฉวยเอาความรักจากเจ้าคุณพ่อและเจ้าคุณแม่ไป ยามเมื่อเติบใหญ่ เริ่มมีความรักของชายหญิง ขุนปราบพันศึกเป็นบุรุษรูปงามที่พี่ปักใจรักเพียงแค่ได้เห็นหน้าครั้งแรก แต่ขุนปราบพันศึกกลับเลือกที่จะรักเจ้าไม่เลือกพี่ หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่างทั้งด้านการเรือน กิริยามารยาท แต่คุณพี่กลับไม่รัก ยังเลือกที่จะรักเจ้าต่อไป พี่เสียใจและโกรธแค้นเจ้านัก ทำทุกทางเพื่อให้ขุนปราบพันศึกกลับมาเป็นของพี่ เพลานั้นเหมือนมีผีหาซาตานตนไหนมาสิงสู่อยู่ตัวพี่ ทำให้พี่ทำกับเจ้าเช่นนั้น แม่บัว พี่ไม่เคยหลับตาลงนับตั้งแต่เสียเจ้าไป สิ่งสำคัญพี่มิอาจแย่งความรักจากพี่ขุนปราบได้เลย แม้แต่ยามตาย ขุนปราบพันศึกก็ยังเลือกตายกับเจ้า เสียงสะอื้นของแก้วบุหงาดังลอยเข้ามาในหูของศศฉัตรอีกครั้ง แปลก ในตอนนี้เนื้อตัวของเธอกลับเบาหวิว เปลือกตาหนักอึ้ง แต่เธอก็พยายามที่จะฝืนมันเปิดเปลือกตาขึ้น สิ่งเดียวที่พี่อยากบอกเจ้าเหลือเกิน พี่สาวแสนเลวของเจ้าคนนี้ รักและเอ็นดูเจ้าเหลือเกิน แม้ในความเอ็นดูนั้นจะมีความโกรธปักปนอยู่ แต่ความโกรธและความเกลียดเหล่านั้นไม่ได้ออกมาจากหัวใจที่แท้จริงของพี่ อโหสิกรรมให้กับพี่ได้หรือไม่ พี่อยากฟังแม่บัวบอกอโหสิกรรมให้แก่พี่ อย่าถือโทษโกรธพี่เลยนะ พี่ทรมานเหลือเกินเจ้า ในความรู้สึก หยาดน้ำตาของศศฉัตรไหลอาบสองแก้ม อยากจะพูดกับแก้วบุหงาเหลือเกินว่า แต่เธอกลับทำไม่ได้ ขณะนั้นนั่นเอง สายตาของเธอก็เหลือบเห็นปราบภัยกำลังว่ายน้ำเข้ามา เงาของคุณแก้วบุหงาก็มลายหายไป มือหนาของปราบภัยช้อนใต้อกยกหญิงสาวขึ้นเหนือผิวน้ำอย่างรวดเร็วเท่านั้นสติของสัสชัดก็หลุดลอยดับมืดมิดอีกครั้งปราบภัยส่งร่างบางของสัสชัดให้คนงานหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเอื้อมมือมารับก่อนจะวางร่างบางของหญิงสาวไว้กับศาลาริมน้ำไม่กี่วินาทีต่อมาร่างสูงของปราบภัยก็ขึ้นมานั่งข้างกายสัสชัดปากก็ร้องเรียกชื่อเธอไม่ขาดมือหนาตบแก้มสาวเบาๆเพื่อเรียกสติให้กลับคืนมากมลขึ้นมาจากน้ำด้วยเช่นเดียวกันชายหนุ่มนั่งคุกเข่าข้างหญิงสาวที่นอนหมดสติหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดของสัสชัดสายตาเต็มไปด้วยความกังวลปากก็คอยพร่ำเรียกชื่อสัสชัดไม่ขาดปากเช่นเดียวกันหนูบัวฟื้นสิหนูบัวได้ยินผมไหมเสียงสั่นแหบพร่าของปราบภัยคอยเรียกหญิงสาวครั้งแล้วครั้งเล่ามือหนาแตะชีพจรข้างลำคอติดกับไหปลาร้าทันทีหัวใจของปราบภัยแทบหลุดจากขั้วร่างกายเย็นชาวาบไปทั้งตัวเมื่อชีพจรนั้นเต้นเบามากแทบจะจับไม่ได้ด้วยซ้ำเร็วเท่าความคิดมือหนาประสานกันระหว่างอกของสัสชัดกดถี่ติดติดกันสลับกับปิดจมูกเปิดปากและเป่าลมเพื่อผายปอดให้มากที่สุดปราบภัยไม่ย่อท้อแม้จะเหนื่อยแค่ไหนปากคอยพร่ำเรียกชื่อของหญิงสาวไม่ขาดปากหนูบัวหนูบัวอย่านะเข้มแข็งไว้อย่าคิดจะทิ้งผมแม้แต่นิดเดียวได้โปรดเถอะกมลถึงกับอึ้งเมื่อเห็นดวงตาแดงก่ำของปราบภัยหยาดน้ำตาลูกผู้ชายไหลรินในขณะที่ปากคอยพร่ำเรียกมือยังกดกระตุ้นการทำงานของหัวใจไม่ว่าจะหมดแรงสักเท่าไหร่ปราบภัยก็ไม่ย่อท้อ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ทำเสียงเกลียวแก้วพึมพำออกมาอย่างขาดสติดวงตาเบิกกว้างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นสายตามองไปยังร่างหมดสติของสัสชัดอย่างไม่เชื่อสายตาว่ามันจะเป็นการกระทำของเธอกมลทนดูไม่ไหวเดินเข้าไปหาเกลียวแก้วกุมไหล่ทั้งสองข้างของเธอไว้แน่นพร้อมกับเขย่าจนร่างบางศีรษะสั่นคลอนฉันไม่ได้ทำเกลียวแก้วมองกมลด้วยน้ำตานองหน้าความหวาดหวั่นเกิดขึ้นมาทันทีไม่ได้ทำแล้วนั่นอะไรคุณเป็นคนผลักบัวตกลงไปในน้ำผมเห็นเต็มสองตาไม่จริงฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำเกลียวแก้วกรีดร้องออกมาอย่างขวัญเสีย ใบหน้าส่ายไปมาอย่างแรง ปฏิเสธกับการกระทำของตัวเอง ในขณะที่น้ำตายังคงแปดเปื้อนใบหน้าของเธอ จนเลอะเทอะไม่เหมือนเกลียวแก้วคนเดิมที่สวยเด่นอยู่ตลอดเวลา บัวไปทำอะไรให้คุณฮะ คุณถึงได้ใจร้าย ถึงกับจะฆ่าบัวได้ลงคอ ก็เพราะมันกำลังแย่งคุณปราบภัยไปจากฉันไงล่ะ สมควรแล้ว อยู่ดีๆก็ไม่ชอบ ดวงตากมลเบิกกว้างกับคำพูดของเกลียวแก้ว เรียวปากหนาเม้มเข้าหากันแน่น สันกรามหนาบดเข้าหากันอย่างอดกลั้น ไม่อย่างนั้นเขาคงลงมือทำร้ายผู้หญิงตรงหน้าคนนี้แน่ คุณก็รู้ว่าคุณปราบภัยไม่ได้ชอบคุณ ของแบบนี้มันตบมือข้างเดียวดังหรือยังไง คุณเป็นผู้หญิงที่ใจร้ายที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะคุณเกลียวแก้ว สมแล้วล่ะที่คุณปราบภัยไม่เคยคิดที่จะเหลียวแลผู้หญิงใจร้ายอย่างคุณ เท่านั้นเสียงกรีดร้องของเกลียวแก้วก็ดังออกมา เรียกสายตาคนที่อยู่ตรงนั้นให้หันมอง แต่ทุกคนก็ต้องกลับไปมองยังปราบภัยและสัสชัดอีกครั้ง เมื่อปราบภัยร้องเรียกเธออย่างดีใจในที่สุดของชีวิตเมื่อหญิงสาวสำรอกน้ำเปล่าที่ค้างค้างอยู่ในปอดออกมา เสียงไอของสัสชัดราวกับเสียงสวรรค์ในความรู้สึกของปราบภัยในตอนนี้ หนูบัว หนูบัวคุณฟื้นแล้ว ดวงตาแดงก่ำของปราบภัยฉายแววยินดีออกมาอย่างชัดเจน มือหนาจับมือบางของหญิงสาว แนบใบหน้าของตัวเอง เหมือนกับว่าเป็นการปลอบขวัญตัวเองไปด้วย ว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดมันผ่านพ้นไปแล้ว ขอบคุณหนูบัว ขอบคุณที่ตื่นขึ้นมา สัสชัดกวาดตามองรอบด้าน ก่อนจะทบทวนเรื่องราวทั้งหมด หญิงสาวเบิกตากว้างอย่างตกใจ เมื่อคิดได้ว่าใครเป็นคนผลักเธอตกลงไปในน้ำ เกิดอะไรขึ้น คุณจมน้ำ คุณจำได้ไหมว่าใครเป็นคนผลักคุณตกลงไปในน้ำ สัสชัดพยายามคิดทบทวนตอนนั้น เธอจำได้ว่ากมลตะโกนเรียกเธอเสียงหลง เธอจึงหันกลับไปมอง เพียงแค่อยากรู้ว่ากมลตกใจอะไรนักหนา และมีเรื่องอะไรทำไมกมลยังไม่กลับไปอีก แต่สิ่งที่เธอจำได้ติดตามไม่ลืม นั่นก็คือสีหน้าเหี้ยมเกรียมของเกลียวแก้ว เด่นชัดในสายตาของเธอ สัสชัดเบิกตากว้างอย่างตกใจ และเวลานั้นมือเล็กของเกลียวแก้วก็ผลักเธอออกไปสุดแรง คุณเกลียวแก้ว น้ำเสียงแหบพร่าของสัสชัดดังออกมาแผ่วเบา ในขณะที่เกลียวแก้วที่กำลังกรีดร้องอยู่นั้น ตะโกนใส่หน้าสัสชัดอย่างไม่สำนึกในความผิดของตัวเอง แกฟื้นขึ้นมาทำไม น่าจะตายไปเสียคุณปราบภัยจะได้เป็นของฉันแค่คนเดียวคุณพูดอะไรน่ะคุณเกลียวแก้วก็พูดความจริงไงคะแก้วรักคุณนะคะคุณปราบภัยรักมานานแล้วด้วยแต่คุณไม่เคยมองมาที่แก้วสักนิดไม่ว่าแก้วจะพยายามสักเท่าไหร่คุณก็ไม่เคยสนใจกี่ครั้งแล้วสายตาของคุณก็ไม่เคยแลมาที่แก้วแต่พอนางสัสฉัตรนี่มาคุณกลับเทความสนใจไปที่มันทั้งที่มันก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรคุณนักก็สมควรแล้วที่มันจะตาย แต่ผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณไม่เคยแม้แต่สักนิดหยาดน้ำตาของเกลียวแก้วไหลรินออกมาไม่ขาดสายเมื่อได้ยินคำพูดบาดหัวใจของปราบภัยผู้ชายที่เธอรักและซื่อสัตย์กับเขาเสมอมาก็เพราะมันมีนางนั่นไงถ้าไม่มีมันสักคนสักวันคุณก็จะต้องมองมาที่แก้วเกลียวแก้วตะโกนเสียงดังสวนกลับคำพูดของปราบภัยแทบทันทีดวงตาวาววับทอประกายกร้าวมองสัสฉัตรอย่างศัตรูอย่างชัดเจนถึงอย่างนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายหนูบัวถึงผมจะรักและชอบใครคุณก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งแต่แก้วรักคุณรักคุณมานานแล้วแต่ผมไม่ได้รักคุณไม่มีวันรักหยาดน้ำตาของเกลียวแก้วหยาดรินออกมาอย่างปวดร้าวเสียงตะคอกสวนกลับมาของปราบภัยทำให้เกลียวแก้วถึงกับผงะเพราะตั้งแต่รู้จักกันมาชายหนุ่มไม่เคยแสดงกิริยาอาการแบบนี้ให้เธอเห็นแม้แต่สักหนเดียวทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะผู้หญิงที่ชื่อสัสฉัตรเพียงคนเดียวเท่านั้น